รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย หกถึงสิบสอง ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับครูฟีนะครับ วิชาสังคมศึกษานะครับ ในเรื่องของสินค้าและบริการนะครับ จากคาบที่แล้วนะครับ เราก็ได้เรียนในเรื่องของสิทธิและเสรีภาพไปแล้วนะครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องใหม่นะครับ ในส่วนของสินค้าและบริการนะครับ เราไปดูกันเลยครับ ในส่วนของสินค้าและบริการในชีวิตประจำวันนะครับ คุณครูขออนุญาตเล่าย่อๆนะครับ มนุษย์เราทุกคนหรือว่านักเรียนทุกคนนะครับ ก็เป็นผู้บริโภคที่มีความต้องการนะครับ ในการใช้สินค้าและบริการนะครับ ได้แก่อะไรบ้างครับ อาหารนะครับ ผักผลไม้นะครับ สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะครับ เช่น เสื้อผ้า ถุงเท้า รองเท้า กระเป๋า หมวก แปรงสีฟัน สบู่ และของใช้อื่นๆนะครับ นอกจากสินค้าแล้วนะครับ เรานะครับ หรือว่านักเรียนนะครับ ต้องการใช้บริการเพื่อให้เกิดความสะดวกสบายอีกด้วยนะครับ เช่นอะไรครับ การใช้รถโดยสารนะครับนะ แล้วก็การใช้บริการร้านตัดผมนะครับ การเข้าพักในโรงแรมนะครับ เวลาเราไปเที่ยวใช่ไหมล่ะครับ ต่อไปนะครับ การนั่งรถและการนั่งเรือเพื่อการท่องเที่ยวนะครับนะนี่ เป็นต้นนะครับ เพื่อให้เราได้เข้าใจในส่วนของสินค้าและบริการในชีวิตประจำวันของเรานะครับ โอเค เราไปดูกันต่อครับ ในส่วนของความหมายของสินค้านะครับ สินค้าก็คือนะครับ หรือว่าหมายถึงสิ่งที่ซื้อขายกันนะครับนะ ซื้อขายกันเพื่อนำมาตอบสนองความต้องการของตนเอง สามารถมองเห็นได้ จับต้องหรือสัมผัสได้นะครับ อย่างเช่น จะซื้อกระเป๋าใบนี้นะครับ เราก็เขาซื้อขายกันนะครับ มีการซื้อขายกระเป๋านะครับ ในตลาดทั่วไปนะครับ เราสามารถมองเห็นหรือว่าจับต้องหรือสัมผัสได้นะครับ ต่อไปครับ วันนี้นะครับ สินค้า ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ในแต่ละวันเนี่ย เราสังเกตได้เลยนะครับว่ามันมีอยู่สองแบบนะครับ สองประเภทนะครับนะ ตรงนี้ ในแต่ละวันของเรา ข้อที่หนึ่งครับ สินค้าที่ได้มาโดย ไม่ใช้เงินครับ มีอะไรบ้างครับ สินค้าที่ผลิตขึ้นมาเองนะครับ เช่น การปลูกผักสวนครัวนะครับ เพื่อรับประทานเองนะครับ ก็เป็นสินค้าที่เราไม่ต้องซื้อใช่ไหมล่ะครับ อ่า อันนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมาข้อที่สองครับ สินค้าที่ได้มาโดยการใช้เงินนะครับนะ หรือว่าใช้เงินซื้อนะครับ สินค้าที่มีความจำเป็นต้องใช้แต่ไม่สามารถผลิตเองนะครับ เราจึงจะ เราจึงต้องนะครับใช้เงินเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ เช่นอะไรบ้างครับ อาหาร ยารักษาโรค เครื่องแต่งกาย อุปกรณ์สื่อสารนะครับ เหล่านี้เป็นต้นนะครับ ในส่วน ในปัจจุบันนะครับนะ ในในในสังคมที่แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นสังคมที่มีการจับจ่ายใช้สอยนะครับ สังคมที่ เป็นผู้ผลิตนะครับนะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ หลักการเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็นนะครับ ก็คือในข้อที่หนึ่งเนี่ย เขาบอกว่าเลือกซื้อสินค้าที่มีความจำเป็นในชีวิต เท่านั้นนะครับนะก็คือให้เราเลือกสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ เช่นเราอยากดื่มน้ำเราก็ซื้อน้ำเพียงอย่างเดียวนะครับนะข้อที่สองนะครับ เลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพราคาเหมาะสมนะครับ ก็คือให้เราเลือกซื้อด้วยนะครับ เวลาเราอาจจะซื้ออะไรสักอย่างต้องดูราคาความเหมาะสมนะครับ คุณภาพนะครับ นะอย่างเช่นซื้อน้ำต้องดูว่าน้ำเนี่ยมีสีมีราคาต้องดูนะครับนะ โอเคครับ ต่อมานะครับในส่วนของข้อที่สามนะครับไม่เลือกซื้อสินค้าตาม โฆษณาชวนเชื่อนะครับ อย่างเช่นบอกว่าน้ำขวดนี้เนี่ยดื่มแล้วมีพลังวิ่งได้สิบกิโลนะครับ เราก็ดื่มเข้าไปนะครับ วิ่งได้ไม่ถึงสิบกิโลนะครับ เหนื่อยนะครับโอเคอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ไม่ควรเชื่อนะครับ ต่อไปสี่นะครับก็คือไม่ควรซื้อสินค้าที่ฟุ่มเฟือยนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยซื้อสินค้าแบบประหยัดนะครับ สมมติเราเข้าไปร้านสะดวกซื้อนะครับนะเราก็ไปซื้อน้ำหนึ่งแพ็คแทนที่เราเรากินคนเดียวนะครับ ถามว่าหนึ่งแพ็คนะครับ เรากินหมดหรือเปล่านะครับนะในหนึ่งวันนะครับ ก็ไม่หมดเราต้องซื้ออย่างประหยัดนะครับ หรือว่าซื้อเพียงขวดเดียวหรือว่าสองขวดที่ตัวเองจะกินเท่านั้นนะครับ ต่อมาข้อที่ห้านะครับ เปรียบเทียบราคาก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ สมมติเราเข้าไปร้านสะดวกซื้อไปซื้อน้ำนะครับ อย่างที่ครูได้ยกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีน้ำหลายยี่ห้อหลายขวดมาก มีขนาดไม่เท่ากันนู่นนี่นั่นนะครับ เราก็ควรเปรียบเทียบราคานะครับ เพื่อสนับสนุนการตัดสินใจของเรานะครับ โอเคนะครับ เรามาดูตรงนี้กันบ้างครับ ในส่วนของสินค้านะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นสินค้าที่เรา มักจะพบเจอนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็น กับข้าวนะครับ ยา ที่พักอาศัย กล่องดินสอของพวกเรานะครับ หรือว่ายานพาหนะนะครับ เหล่านี้ก็เราใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับนะ ตั้งแต่เช้านะครับ เราก็แปรงฟันนะครับ ใช้มือถือนะครับนะในสำหรับนักเรียนบางคนนะครับ ก็ มี สบู่นะครับ ผลไม้ หนังสือ เตียง พัดลมนะครับ ที่ เราใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ต่อมานะครับ ความหมายของบริการกันบ้าง บริการหมายถึงสิ่งที่สร้างความพึงพอใจให้กับผู้รับบริการ เพื่ออำนวยความสะดวกและสนองความต้องการของผู้รับบริการนะครับ โอเค อันนี้ ก็คือ เมื่อเราเนี่ยอย่างที่ครูยกตัวอย่างไปข้างต้นก็คือเมื่อเราไปร้านตัดผมเนี่ย เรา ได้ตัดผมเนี่ยเราก็พึงพอใจนะครับเราก็จ่ายตังค์นะครับอันนี้ก็ เป็นการรับบริการนะครับในการตัดผมนะครับหรือว่าเราไปโรงพยาบาลนะครับอย่างที่คุณหมอท่านนี้นะครับนะ ก็ไปโรงพยาบาลนะครับเพื่อที่จะ รับการรักษาเราก็ได้รับการรักษานะครับอันนี้ก็คือคุณหมอให้บริการนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าอาชีพนะครับ ที่มันเกี่ยวกับการบริการนะครับแล้วก็เราเนี่ยอยากจะเป็นนะครับนะลองดูว่ามีอาชีพของเราอยู่บ้างหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ตัวอย่างนะครับนะอาชีพที่เป็นบริการนะครับในชีวิตประจำวันของเราที่เราพบเจอนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับคุณครูนะครับ ก็กำลังทำการสอนพวกเราก็เป็นนะครับการบริการในเรื่องของด้านการศึกษานะครับนะเดี๋ยวครูขออนุญาตไปเร็วๆนะครับนะช่างประปาเกี่ยวกับน้ำนะครับแพทย์ก็รักษานะครับพยาบาลก็ดูแลผู้ป่วยนะครับพนักงานขับรถก็ก็ขับรถนะครับ นะ ช่างไฟก็ดูแลเรื่องไฟครับพนักงานเก็บเงินก็เป็นผู้ที่เก็บเงินนะครับก่อนที่จะเราจะ ออกจาก ร้านหรือว่า ไปที่ร้านสะดวกซื้อนะครับก็มีพนักงานเก็บเงินนะครับ ต่อมาครับนี่นะครับเป็นอาชีพที่บริการนะครับไม่ไม่รู้ว่า บางอาชีพจะถูกใจใครบางคนหรือเปล่านะครับอย่างเช่นมีตำรวจนะครับทหารนะครับเหล่านี้ก็เป็นการดูแลประชาชนนะครับ ช่างตัดผมครูยกตัวอย่างไปแล้วตะกี้นะครับก็เป็นการบริการนะครับตัดผมให้นะครับช่างเย็บนะครับก็คือดูแลในเรื่องของเสื้อผ้านะครับก็คือการบริการนะครับประชาสัมพันธ์นะครับก็เป็นการบริการบริกรนะครับเสิร์ฟนะครับ ก็คือต่อมานะครับก็เป็นส่งอาหารพัสดุนะครับ เหล่านี้นะครับก็เป็นในส่วนของอาชีพที่ ทำให้ เราเนี่ยได้รับบริการนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของอิสลามนะครับก็ให้ความสำคัญในเรื่องของสินค้าและบริการนะครับ มุสลิมนะจะต้องนะครับปฏิบัติตามด้วยความจริงใจและจริงจังนะครับในเรื่องของ ก็คือเรื่องอะไรบ้างครับการปฏิบัติในสิ่งที่อนุมัติก็คือฮาลาลนั่นเองนะครับและนะครับไม่ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นข้อห้ามก็คือฮารอมนะครับอะไรที่ทำได้ก็เป็น อ่าเนี่ยที่ทำได้นะครับก็เป็น ฮาลาลนะครับอะไรที่เป็นทำไม่ได้ก็เป็นฮารอมนะครับเราต้อง ทำด้วยความเต็มใจและยินดีนะครับ ต่อมาเรามาดูข้างล่างนะครับ ฮาลาลฮารอมนะครับนะตรงนี้นะครับสองคำนี้นะครับ ฮาลาลกับฮารอม นะครับเราไม่ได้นะครับให้ความหมายในส่วนของอาอาหารอย่างเดียวนะครับแต่มันเนี่ย ครอบคลุมหมดเลยนะครับนะกับวิถีชีวิตในการดำเนินชีวิตในทุกๆด้านนะครับเพราะอิสลามนะครับคือนะครับ ระบอบแห่งการดำเนินชีวิตของมนุษย์นะครับ สำคัญมากเลยนะครับนะวันนี้นะครับจำแค่ฮาลาลกับฮารอมนะครับบอกได้ก็โอเคแล้วนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาดูการบ้านกันบ้างนะครับการบ้านวันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของหน้าที่ เก้าสิบเก้า นะครับเปิดไปเลยครับเอาหนังสือแล้วก็เปิดไปหน้าที่ เก้าสิบเก้า นะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีในส่วนของ เดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์พร้อมกันก็ได้นะครับโอเค บันทึกสินค้าและบริการ ในชีวิตประจำวันนะครับที่เป็นของส่วนตัว และของใช้ส่วนรวมนะครับลงในตารางนะครับก็คือให้เราเนี่ย เขียนนะครับของใช้ส่วนตัวอย่างเช่นอะไรบ้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับอะไรครับ อย่างเช่นแปรงสีฟันนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเขียนกันเองแปรงสีฟันหวีผมนะครับผ้าขนหนูนะครับนะก็ไปเขียนกันเอง ต่อไปนะครับ ตรงนี้ของใช้ส่วนรวมอะไรบ้างครับ นะ ก็ให้ถึงสิบตรงนี้เลยนะครับนะถึงสิบตรงนี้เลย เขียนมาเยอะๆนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ในส่วนของ เนื้อหาทั้งหมดนะครับก็เป็นในส่วนของ สินค้าและบริการนะครับมีความหมายนะครับนะ และก็รายละเอียดนะครับพวกเราสามารถ แบ่งแยกได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับในส่วนของสินค้าและบริการนะครับนะสินค้าก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับบริการก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งมันก็สอดคล้องกันนะครับหรือว่าเราก็ ใช้บริการหรือว่าใช้สินค้านะครับในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับในส่วนของ เรื่องของสินค้าและบริการขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับหรือว่า ในส่วนของแบบฝึกหัดด้วยนะครับ อย่าลืมส่งนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และก็กด Subscribe ช่องของครูฟีและช่องของโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาการด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ